ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศ หนึ่งร้อยสามสิบหก ประเทศทั่วโลกนะครับ ในส่วนของประเทศจีนนะครับ เวียดนามไต้หวันนะครับสหรัฐอเมริกาเม็กซิโกนะครับโปรตุเกสนะครับ คนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับบ่อยๆนะครับชาวเยอรมันนะครับวันนี้นะครับจะพาทุกท่านมาดูในส่วนของสัญลักษณ์ลายมือนะครับที่เขาเรียกว่า สี่เหลี่ยมนะครับที่เกิดขึ้น ตรงเนินพฤหัสนะครับ เนินพฤหัสก็คืออยู่ใต้นิ้วชี้นี่แหละนะครับเนินพฤหัสว่าด้วยเรื่องของอำนาจวาสนาบารมีนะครับ ต่อมานะครับเนินนี้เขาเรียกว่าเนินเสาเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินนะครับเนินต่อมานะครับใต้นิ้ว นางนะครับลักษณะนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ เป็นเนินอาทิตย์นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของเกียรติยศเกี่ยวกับชื่อเสียงนะครับกระจรไกลนะครับ เนินที่สี่นะครับ ก็จะเป็นใต้นิ้วก้อยนะครับเนินพุธเนินแห่งการเจรจาพาทีนะครับยิ่งเป็นเซลล์นะครับขายนายหน้าขายที่ดินยิ่งดีนะครับเพราะว่า ถ้ามีเส้นเข้ามาเกี่ยวข้องเส้นดีๆนะครับเส้นตรงขึ้นเนี่ยก็จะถือว่าดีนะครับในส่วนของการเจรจาการติดต่อค้าขายอะไรต่างๆนี่ดีหมดนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของก่อนที่จะเข้าสู่ตำรับตำรานะครับผมก็จะพาทุกท่านมาดูเส้นหลักในลายมือนะครับ ซึ่งเส้นหลักในลายมือของมนุษย์เราเนี่ยก็จะมีลักษณะของเส้นที่เรียกว่าเส้นหลักนะครับ จุดแรกจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านลงมาลักษณะนี้ เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นชีวิตเส้นชีวิตที่ดีนะครับเส้นจะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่ถือว่าชีวิตราบรื่นนะครับแต่ว่าถ้าใครมีเส้นชีวิตที่ตัดขวางแบบนี้ ก็จะเกี่ยวกับอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราหรือลักษณะเส้นชีวิตที่เป็นเกาะ เส้นชีวิตที่เป็นเกาะนะครับหมายถึงอะไรนะครับก็จะหมายถึงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บโรคเกี่ยวกับระบบลำไส้กรวยไตต่างๆไม่ดี หรือลักษณะเส้นชีวิตที่วิ่งมานะครับแล้วก็ขาด เส้นชีวิตที่วิ่งมาแล้วก็ขาดนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุนะครับให้ระมัดระวังอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น กับตัวเราได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะลายมือลายเส้นนะครับของเรานะครับ ส่วนจุดที่สองเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นสมองนะครับเส้นสมองนี้ยิ่งยาวยิ่งดีนะครับปฏิภาณไหวพริบความเฉลียวฉลาดดีนะครับถ้าเส้นสมองนี่ยาวนะครับถือว่าเป็นเส้นที่ดีอีกเส้นหนึ่งนะครับเส้นที่สามนะครับอยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจนะครับหรือเส้นจิตใจ ปลายเส้นเนี่ยวิ่งเข้าหาในส่วนของเนินพฤหัส นะครับ ก็จะถือว่าดีนะครับลักษณะ วิ่งเข้าหาเนินพฤหัสนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ เป็นบุคคลที่มีโอกาสนะครับที่จะได้เป็นเจ้าคน นายคนในภายภาคหน้านะครับ ทีนี้มาดูลักษณะนะครับเส้นที่เรียกว่า สี่เหลี่ยมนี่แหละนะครับสี่เหลี่ยมที่เกิดขึ้น ตรงเนินพฤหัสนะครับสี่เหลี่ยมเล็ก หรือใหญ่นะครับ ก็จะถือว่าเป็นมงคลเหมือนกันนะครับ ยิ่งเกิดขึ้นตรงเนินที่ดีก็คือเนินพฤหัสเนี่ย การพยากรณ์หรือทำนายทายทักเนี่ย ผมก็จะขอออก บอกมาเป็นข้อๆนะครับ พอสังเขปนะครับ เขาบอกว่าข้อที่หนึ่งนะครับ ใครมีสัญลักษณ์นะครับ สี่เหลี่ยมที่เกิดขึ้นนะครับ ใต้นิ้วชี้หรือเนินพฤหัส นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของจะเป็นบุคคลที่มีคุณธรรมประจำใจสูงนะครับ มีคนเคารพ นบไหว้เยอะนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สอง จะได้รับการคุ้มครองคุ้มภัยนะครับ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทพรักษาเทวดาคุ้มครอง หรือญาติผู้ใหญ่นะครับ ข้อที่สามนะครับ เขาเรียกว่าจะเป็นลายมือของคนที่จะมีคนที่จะคอยอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ ให้เรานะครับเดินทางในสิ่งที่ดีนะครับ เป็นประโยชน์กับสังคม ข้อที่สี่นะครับ จะได้รับที่ดินนะครับ หรือมรดกหรือที่บ้านนี่แหละนะครับ ที่อยู่อาศัยนะครับ เพราะว่าเป็นลักษณะ เหมือนสี่เหลี่ยมนะครับ เหมือนที่ดินเหมือนที่บ้านนี่แหละนะครับ ข้อที่ห้านะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ อสังหาริมทรัพย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านมีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของตึกลาบ้านช่อง หอพัก คอนโดนะครับ หรือบ้านเช่า นะครับ หรือเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินนะครับ อันนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ ทรัพย์สินนะครับ ที่เราได้มานะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ ลายมือลายเส้นที่เป็นมงคลอีกลายมือหนึ่ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ